อยู่อีสานเฮ็ดให้เฮ็ดนาไปตามประสาบ้านนาของเฮา ฝนตกมาไถนาปลูกข้าวอีสานบ้านเฮาหากินสบาย หาปูหาปลากินกันมันเพียรขยันเฮาก็อยู่กันได้ปลูกผักปลูกนางหากินกันไป เฮาบ่อึดตายดอกอีสานบ้านเฮา เฮาบ่อึดตายดอกอีสานบ้านเฮา อยู่อีสานบ้านเฮานี่นาในน้ำมีปลาในนามีข้าวบ่อึดบ่อยากอีสานบ้านเฮา มีข้าวในเล้าอยู่กินสำบาย เฮ็ดนาขุดบ่อเลี้ยงปลาอยู่ตามประสาพอกินพอใช้ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่หมุนเวียนกันไปเฮาก็พอกิน คนอีสานขยันหมั่นเพียรปลูกผักพักเพียรพลิกฟื้นผืนดิน เลี้ยงชีพพอได้อยู่กินพลิกฟื้นผืนดินเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง อยู่บ้านเฮาอุดมสมบูรณ์น้ำโขงน้ำมูลน้ำชีไหลนองเรามาสร้างแผ่นดินให้เป็นทองมาเถิดพี่น้องหมู่อีสานบ้านเฮา มาเถิดพี่น้องหมู่อีสานบ้านเฮา เฮ็ดนาขุดบ่อเลี้ยงปลาอยู่ตามประสาพอกินพอใช้ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ หมุนเวียนกันไปเฮาก็พอกิน คนอีสานขยันหมั่นเพียรปลูกผักพัก
หลังจากเอาลง
ฟื้นผืนดิน
ถุงก้านะครับ
ชีพพอได้อยู่
ตั้งแต่สิ้นเดือนเมษา
พลิกฟื้นผืนดินเลี้ยงปาก
ก็จะได้ประมาณนี้ครับ
อยู่บ้านเฮา
ได้ประมาณนี้
อุดมสมบูรณ์น้ำโขงน้ำมูลน้ำชีไหลนอง
ก็
เรามาสร้างแผ่นดินให้เป็นทองมาเถิดพี่น้องหมู่อีสานบ้าน
เมษาพฤษภา นับพฤษภา มิถุนาเดือนกว่าครับได้ขนาดนี้
เถิดพี่น้องหมู่อีสานบ้าน
วันนี้วันที่สิบแปด
มาเถิดพี่น้องหมู่อีสานบ้านเฮา
เราใช้ระยะ การเจริญเติบโต เดือนกว่า ต้นพี่เลี้ยงต้นแคก็จะโตกว่าก็ลงทีหลัง ต้นแคนี้ลงทีหลังแต่โตกว่า ผักหวานเขาจะต้องใช้เวลาในการ หยั่งรากออกรากรากของเขาจะยาวมาก แทงลงไปในดิน วัชพืชก็เยอะ เคย เก็บทีหนึ่งแล้วแหละเก็บวัชพืชออกมันก็ขึ้นอีก
ไถนาปลูกข้าวอีสานบ้านเฮาหากินสบาย หาปูหาปลากินกัน
แล้วนี่ก็
มันเพียรขยันเฮา
มาเก็บวัชพืชออกแล้วก็ เอา
กินกันไป เฮาบ่อึดตาย
เมล็ดที่ยังดี
เฮาบ่อึดตายดอกอีสานบ้านเฮา
เนี่ย
อยู่อีสานบ้านเฮานี่นา ในน้ำมีปลาในนามีข้าว บ่อึดบ่
ถือว่าเป็นช่วงระยะที่ใช้เวลาพอสมควร
มีข้าวในเล้าอยู่กินสำบาย เฮ็ดนาขุดบ่อเลี้ยงปลา
บางต้นก็จะ
ตามประสาพอกินพอใช้ เลี้ยงเป็ด
โตแล้ว
ปลาเลี้ยงไก่
อันนี้ได้ได้ทั้งสาม ทั้งสามเมล็ดที่ใส่ลงไป ผมแทงยอดสองต้น ต้นที่สามนี่
ผักพักเพียรพลิกฟื้นพื้นดิน
บางถุงก็จะได้ สองเมล็ด บางถุงก็จะได้เมล็ดเดียว
ดินเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง อยู่บ้านเฮา
นี่ได้สามเมล็ด
อุดมสมบูรณ์น้ำ
สามต้น
น้ำมูลน้ำชีไหลนองเรามาสร้างแผ่นดินให้เป็นทองมาเถิดพี่น้องหมู่อีสานบ้านเฮา มาเถิดพี่น้องหมู่อีสานบ้านเฮา เฮ็ดนาขุดบ่อเลี้ยงปลาอยู่ตามประสาพอกินพอ
บางถุง เสียทั้งถุง <coughs> เสียทั้งถุงก็มี ถุงนี้ไม่ได้เลย ถุงนี้ ไม่ได้กล้อง ถุงนี้เสียทั้งถุง ถุงนี้จะเหลือเมล็ดหนึ่งนะนี่
ฟื้นพื้นดิน เลี้ยงชีพพอได้อยู่กิน พลิกฟื้น
ก็ไม่ใช่ของง่ายเท่าไหร่นะครับการเพาะเม็ดผักหวาน นี่ก็ไม่ได้ มียาเร่ง เขามียาเร่งไหมคุณป้า
ไม่รู้ไม่เคยใส่
ไม่เคยใช้นะครับ เราก็เพาะ แบบธรรมชาติ ใส่ว่าดินนี่ก็ใส่ มีส่วนผสมที่ให้มีปุ๋ยมี สารอาหารมากๆวัชพืชมันถึงได้งามไหมครับ วัชพืชงาม เพราะดินในถุงมีสารอาหารมาก ก็น่าจะได้อยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ
อยู่อีสานเฮ็ดให้เฮ็ดนาไปตามประสาบ้านนาของเฮา ฝนตกมาไถนาปลูกเขา อีสานบ้านเฮาหากินสบาย
วันนี้ก็ขออัปเดต อัปเดต เกี่ยวกับผักหวาน ใช้เวลาเดือนกว่า จาก สิ้นเมษาสิ้นเมษาพอดีครับเอาลงหลุม เอาลงถุง หลังจากเราเพาะในกระบะกระบะทราย เพาะในกระบะทรายให้เกิดรากก่อน เพาะรวม หลังจากนั้นก็จับ เอาลงถุง ก็จะขาดการดูแลหน่อยครับ ดูวัชพืชก็รู้ว่าไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่ ก็เป็นการเพาะ แบบ บ้านๆธรรมชาติอยู่ ยังไม่ได้ทำ เป็นธุรกิจทำขายทำอะไรไม่ได้ทำแล้วครับ ก็มี เอาไปแจกพี่แจกน้องมั่ง พี่เลี้ยงต้นแคนี่เราใส่ทีหลังนะครับ แต่เขา เจริญเติบโตเร็วครับต้นแค จะสูงกว่าผักหวานหมดแล้ว เอาไปลงหลุมได้เลยไหมขนาดนี้ถ้าโตขนาดนี้
ลงได้เหรอ
ถ้าลงก็ต้องดูแลหน่อย ครับ เพราะยอดเขา จะโดนมดโดนแมงโดนอะไร กัด นะครับตามที่เคยปลูกจะเป็นอย่างนั้นถ้าดูแลไม่ดีก็จะโดน ไอ้ตัวหนอนไอ้หอยทากเอ้ยไม่ใช่ ตัวหอยนี่แหละ กิน
เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง อยู่บ้านเฮา อุดมสมบูรณ์น้ำโขงน้ำมูลน้ำชีไหลนองเรามาสร้างแผ่นดินให้เป็น
สำหรับวันนี้ก็ขออัปเดตเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
มาเถิดพี่น้องหมู่อีสานบ้านเฮา มาเถิดพี่น้องหมู่อีสานบ้านเฮา
นะครับดึงออกแบบไม่กลัวเลย นะครับ ตัวนี้
คนอีสานขยันหมั่นเพียรปลูกผักพักเพียรพลิกฟื้นผืนดิน เลี้ยงชีพพอได้อยู่กิน พลิกฟื้นผืนดินเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง อยู่บ้านเฮา